10 วิธีการหยุดรถไอติม วิธีที่ 1 เรียกให้หยุดแบบ simple simple อันนี้คือบอกว่าเป็นวิธีที่ธรรมดาสามัญสิ่งที่คุณทำก็แค่ ตะโกนออกไปว่าไอติม แต่ว่ามันยากมาก คือแบบคุณมีโอกาสเพียงแค่1 ใน 10,000เท่านั้นที่จะหยุดรถไอติมได้ วิธีที่ 2 ดักรอตามช่วงเวลา คุณจะต้องใช้ความคิดพินิจพิเคราะห์ว่า ปกติแล้วรถไอติมที่มาประจำนั้นจะมาในเวลากี่โมง ให้คุณไปดักรอตามช่วงเวลานั้นๆ แล้วกลับเข้าข้อแรก ไอติม ไม่หยุด วิธีที่ 3 เรียกแม่ แม่จัดการได้ทุกอย่าง แม่
あらあら。
วิธีที่ 4 ดักซุ่มยิง เฮ้ย รถไอติมมา ครั้งนี้ฉันจะหยุดมันให้ได้ เชื่อมือฉันได้เลย วิธีที่ 5 ย้อนเวลากลับไปเพื่อหยุดการเกิดของคนขายรถไอติม จากความผิดพลาดที่ไม่สามารถหยุดรถไอติมได้จากคราวก่อน คุณได้ตั้งใจว่าจะกลับไปแก้ไขเส้นเวลาที่ผิดพลาดนั้น คุณได้ลงเรียนวิชาฟิสิกส์ดาราศาสตร์ขั้นสูง ก่อนที่จะศึกษาวิจัย และเขียนวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับกาลอวกาศและเวลา ก่อนที่จะเริ่มสร้างเครื่องย้อนเวลาขึ้น และสำเร็จในปี 2032 และเมื่อคุณสร้างมันได้สำเร็จ คุณได้ทำการเดินทางย้อนเวลากลับไปเพื่อให้พ่อกับแม่คนขายไอติมไม่ได้มาพบกัน โดยคุณส่งองค์กรลับที่คุณก่อตั้งไว้เมื่อ 10 ปีก่อนจากการเดินทางข้ามเวลาครั้งแรก และเรียกพวกเขามาใน 10 ปีให้หลัง ในวันที่พ่อกับแม่ของคนขายไอติมจะได้มาพบกัน คุณจับพ่อส่งขึ้นเรือไปที่ทวีปอเมริกา ให้พ่อได้กลายเป็นเจ้าของภัตตาคารอาหารไทยที่ขายดีที่สุด และตกหลุมรักกับสาวชาวละตินอเมริกา ก่อนที่ทั้งคู่จะสร้างครอบครัวกันอยู่อย่างมีความสุขจนกระทั่งวันที่มาเฟียแก๊งใต้ดินโผล่ออกมาเพื่อยึดร้านอาหาร และสังหารผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของคดีฉ้อโกงเงินของหัวหน้าแก๊งอัลโตโย ส่วนฝั่งแม่ก็ถูกแยกไม่ให้ได้พบกับพ่อ เธอถูกส่งตัวไปอยู่ที่ดินแดนทั้งตอนเหนือของประเทศแถบปาปัวนิวกินี การลงเส้นมิติจะแยกออก ก่อนที่ ไป เธอถูกส่งตัวไปอยู่ที่ดินแดนทางตอนเหนือของประเทศแถบปาปัวนิวกินี ก่อนที่จะเกิดการผิดปกติของเส้นมิติที่แยกออกจากกันทำให้แม่ถูกวาร์ปข้ามมิติไปสู่ดินแดนมัชชิมา เธอได้กลายเป็นผู้มัวหมอง ก่อนที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อขึ้นเป็นราชาแห่งเอลเดนริง และด้วยแผนการทั้งหมดนี้ทำให้การมีชีวิตอยู่ของคนขายไอติมถูกลบล้างออกไปในไทม์ไลน์นี้ คุณแค่ต้องไปซื้อกิจการรถขายไอติม ก่อนที่จะคำนวณการผลิตรถไอติมรุ่นที่ตรงกับวันและเวลาและสถานที่ที่คุณต้องการจะหยุดมัน ก่อนจะจ้างพนักงานที่เป็นของคุณเอง ให้ขับรถไอติมมาที่บริเวณหน้าบ้านของคุณ ก่อนที่ทุกอย่างจะพลาดเหมือนในไทม์ไลน์ที่คุณเคยผ่านมา คุณได้โทรบอกพนักงานให้ขับรถผ่านหน้าบ้านคุณอย่างช้าๆ ก่อนที่คุณจะโบกให้รถไอติมหยุด พนักงานคนดังกล่าวก็ได้หยุดรถไอติมที่หน้าบ้านแบบพอดิบพอดี และในที่สุด คุณก็สามารถหยุดยั้งบาดแผลในใจในวัยเด็กของคุณได้ โดยที่แลกมากับช่วงชีวิตที่ทุ่มเททั้งหมด โดยไม่สนใจการหาชีวิตรัก เพื่อนฝูง ครอบครัว คุณสูญเสียมันไปทั้งหมด แต่คุณก็ได้รับกลับมา คุณสามารถหยุดรถไอติมในวันนั้นได้ และทั้งหมดนี้มันช่างคุ้มค่าเหลือเกิน วิธีที่ 6 การแตกออกของเส้นเวลา การที่คุณสร้างเครื่อง time machine ย้อนเวลากลับไปในคราวนั้นทำให้เกิดการแตกออกของเส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์ คุณถูกองค์กร TVA ที่ดูแลเรื่องเส้นเวลาคุมขังไปสอบปากคำ พวกเขาถามคุณว่าคุณวางแผนแบบนี้เพื่ออะไร คุณได้ทำลายสิ่งมีชีวิตและความปลอดภัยในระดับจักรวาลลง แต่คุณไม่คิดที่จะปริปากบอกอะไรกับผู้คุมเวลาเหล่านั้น คุณได้ยิ้มและหัวเราะออกมาดังๆ <laughs> เป้าหมายของฉันน่ะมันได้บรรลุไปแล้ว <laughs> วิธีที่ 7 ลูกชายของคนขายไอติมตามหาคุณจนเจอในคุกกาลเวลา เขามองคุณด้วยสายตาเหยียดหยามที่สุด บ้าน่ะ การมีอยู่ของแกไม่น่าจะเป็นไปได้ นายคงคาดไม่ถึงสินะ ถึงนายจะทำให้พ่อของฉันไม่ได้เกิดมา แต่ในอีกพหุจักรวาลยังมีตัวตนของฉันอยู่เสมอ คุณตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก เด็กคนนั้นได้ฆ่าคุณตายในคุกแห่งนั้น วิธีที่ 8 คุณตื่นมาอีกครั้งในช่วงเวลาเดิม ที่คุณต้องการจะหยุดรถขายไอติม คุณเห็นรถขายไอติมที่กำลังจะผ่านหน้าคุณไป ไม่นะ มันเกิดขึ้นอีกแล้ว วิธีที่ 9 คุณร้องหาแม่ แม่ของคุณวิ่งเข้ามากอดคุณด้วยความรัก เส้นเวลาที่คุณอยู่ณตอนนี้แตกสลาย ตัวคุณไม่ได้เป็นตัวคุณอีกต่อไป วิธีที่ 10
ผมคนขายไอติมเองครับ ว่า ชีวิตไม่ได้ง่ายครับ เป็นคนขายไอติมกลางวันแดดก็ร้อนฮะช่วงนี้อะไรก็แย่แต่มันเลือกไม่ได้ไง เนี่ยบ้านที่ผมอยู่เนี่ย ก็ต้องเช่า ครอบครัวก็ต้องเลี้ยง น้ำมันก็แพงเพราะงั้นถ้าใครที่ไม่ทันรถผมแล้วก็ คราวหน้าแปะป้ายไว้หน้าบ้านหน่อยครับ ใช่ไหมแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ